ก็มีหลายคนอาจจะแบบสงสัยนะครับ FC เก่าๆที่แบบติดตามผมแรกๆก็อาจจะแบบงงว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้พี่ชิโร่แบบว่าแบบเริ่มพูดที่แบบว่าแบบมีแบบมีคำที่แบบมันแบบมีโมโมบ้างอะไรบ้างนะครับมีแบบคำหยาบอะไรเข้ามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะว่าผมเนี่ยแบบอยากเพิ่มอรรถรสแล้วก็เพิ่มไอ inner นะครับในการเล่น Blox Fruits เข้าไปนะครับนะเพื่อ entertain ไม่ให้คนดูเบื่อมากเกินไปว่างี้ดีกว่านะครับเพราะว่าปกตินะผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะครับนะพี่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแล้วก็พูดน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะแบบอยากจะเพิ่มให้ตัวเองแบบว่าพูดให้มันเยอะเข้าไปอะเนาะเพราะเวลาพี่เล่นแบบบางทีพี่ก็แบบพูดน้อยนะครับนะจริงจังมากเกินไปเนาะก็แบบอยากพูดแบบว่าให้มันแบบดูสนุกสนุกขำๆแบบไม่ให้คนดูซีเรียสบ้างนะครับนะเพราะแบบเดี๋ยวมันตึงไปมันจะซีเรียสไปเนาะก็แบบว่าอยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกบ้างอยากให้คนมีรอยยิ้มอะว่างั้นอะเพราะว่าบางทีอะผมอาจจะแบบมีเล่นมุกบ้างมีแบบว่าพูดอะไรฮาๆให้มันตลกตลกบ้างนะครับนะก็ อยากให้น้องๆแบบมีความสุขมีรอยยิ้มหัวเราะว่างี้ดีกว่าอะไรพิมพ์ว่าอะไรวะเอาร้องไห้เลยเนี่ยไอ้แชมป์นะครับก็โอเคนะครับนะคือช่วงนี้อากาศร้อนนะครับนะอากาศร้อนนะครับนะช่วงนี้40องศาช่วงประมาณเที่ยงๆบ่ายๆนะครับนะก็แบบ ร้อนน่ะเลยแบบอยากเล่นผลไฟนะครับผมนะแบบก็เลยต้องเอาผลไฟเนี่ยมาเล่นเพื่อความร้อนหน่อยนะครับเพราะช่วงนี้ก็อากาศร้อนมากนะครับนะไปกรุงเทพนะครับนะประเทศไทยด้วยนะครับนะไม่ใช่กรุงเทพนะแต่กรุงเทพเนี่ยร้อนชิบหายเลยนะครับร้อนแบบโอ้โหร้อนมากนะครับนะเพราะว่าไอ้บ้านใครร้อนบ้างก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้ heat stroke มันกำลัง มาแรงนะครับนะคือมีคนเป็น heat stroke หลายหลายคนแล้วในประเทศไทยตอนนี้เพราะตอนนี้อากาศร้อนแบบร้อนชิบหายวายวอดเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะ FC ที่น่ารักของพี่นะครับนะ พูดไปซะเยอะแล้วยังไงก็เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อใจผมด้วยนะครับผมนะโอเค ก็คืออากาศร้อนนะครับนะทุกคนก็กินน้ำเย็นด้วยนะครับนะเวลาอาบน้ำก็ค่อยๆอาบนะครับนะให้แบบว่าน้ำมันโดนตัวแบบไอ้นี่ก่อนนะครับนะแบบให้อุณหภูมิมันปรับตัวเข้ากับน้ำก่อน นะครับนะอย่าแบบว่าอยู่ดีมาลาดหัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวอุณหภูมิมันปรับตัวไม่ทันนะครับนะร่างกายมันรับไม่ทันก็ เสี่ยงนะครับนะเสี่ยงที่เราจะ ถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆปรับไปเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อน นะครับนะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ FC ที่น่ารักนะครับผม โอเคก็พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับแล้ว FC ก็ต้องแบบว่ากดไลค์แล้วไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะโอเคป่ะที่พี่พูดอย่างเงี้ยคือพี่เป็นห่วงนะเข้าใจเปล่า นะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวนี้นะครับแล้วผมจะเอาผลไฟเนี่ยไปล่าค่าหัวกันดีกว่านะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสายผลนะตอนนี้ยังเล่นสายดาบอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะค่อยไปเปลี่ยนแล้วกันเนาะเพราะว่าแบบเล่นสายดาบไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนช่วงกลางๆคลิปแล้วกันเนาะสำหรับสายผลเนาะเพราะว่าผมก็ เล่นผลไฟไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับนะขออนุญาตเล่นสายดาบไปก่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับก่อนไปลุยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับอ่ะลุย
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง170 บาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10% นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง 1,400 ได้โปรโมชั่นแถม 3 หมัด V2 และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ 99 บาทนะครับผมเอ้ยทุกคนครับตอนนี้เจอนักสู้แล้วครับผมนักสู้คนนี้สู้เปล่าเล่นผมมังกรด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่ลำรามมังกรไอ้นี่รุนแรง รุนแรงเหลือเกิน นี่ไงรุนแรงเหลือเกินรุนแรงเหลือเกินฉีดไปก่อนเพิ่มความร้อนให้หน่อยดิ เราเพิ่มความร้อนให้หน่อยว่าโอเคมามังกรกับไฟร้อนเหมือนกันของร้อนรุนแรงแล้วกูปั่นปั่นปั่นอุ้ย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 ยิงนี่บินตามใช้ความร้อนบินตามยังไงเรียบร้อยตายซะโอเคนะเสริมความร้อนครับทุกคน อันนี้คือดาบไอ้นี่เอามาทำ damage ที่เหลือเสริมความร้อนไว้ตัดเคนอะไรเงี้ยเอาไว้ตรงนั้นมีอะไรสู้กันเหรอเอานี่เลยแล้วกัน นี่เอานี่แล้วกันเอ้ยเอ้ยมันลาดเอ้ยมันลาดไอเวนนี่มึงไอมังกรเดี๋ยวก่อน เอาสิเอาสิเอาสิ เจอความร้อนหน่อยไหม เดี๋ยวขอเกตแล้วกันเกตจะได้มี damage ด้วยความร้อนเนี่ย ไออยู่ไหนวะเฮ้ยไอนี่มาจากไหนเนี่ยไอมารีนเนี่ย ไอมารีนมาจากไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวมันหาได้มาความร้อนกูพุ่งกระฉูดแล้วตอนเนี้ย ความร้อนพุ่งนี่ไงยิงโดนด้วยเป็นไงความร้อนพุ่งกระฉูดเว้ย เอาเปล่า เอาไหมถามแค่นี้ นี่ไงโดน skill เผาเหรอ skill เผาเหรอ ยิงนี่ไงยิงโดนโอ้โหความแม่นยังเหมือนเดิมเลยมาดิวะบอลเกงกีโอ้โหบอลเกงกีโดนมาดิวะ นี่ไง นี่ไงเอายัดหมดตอนเนี้ยเอาดิยัดหมดไม่สนลูกใครนี่ไง เอาเปล่า เฮ้ยเอามันลุมไอเวน ไอมาลินอย่ายุ่งของกูเรียบร้อยตายซะ เฮ้ยมันจะลาดผมทุกคน โอ้โหมันหาว่าผมลุมแน่เลยว่ะดูทรงแล้วเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนในนี่กับ pirate มาฆ่ามันก่อนว่ะเวลาผมเล่นมารีนมันชอบแบบมีคนแบบมายุ่งอะอะไรอะคำ follow อะไรเฮ้ยจะ PVP ฮัลโหล แม่งหาว่ากูลุมแน่เลยดูทรงแล้ว บางทีแบบสู้ๆกันอยู่มันชอบมีคนมายุ่งมาแจมอ่ะ นะครับแต่ว่ามารีนคือมันตีกันเองไม่ได้อะมันทำไมเกมไม่ทำแบบว่ามารีนมันกบฏกันได้วะผมอยากให้มันมีมากเลยนะคือแบบสู้อยู่ดีแบบโดนก็อยู่เดียวก็โดนด่าว่าลุมหาว่าลุมอะไรเงี้ยทั้งที่แบบมันไม่รู้จักกันอ่ะแม่งเอ้ยจริงๆเลย นี่ไงยิงเสิร์ฟไปก่อน ยิงเสิร์ฟยังไงสู้เปล่า หลายรอบแล้วจะมารัดค่าหัวเราใช่ไหม รัดค่าหัวหลายรอบแล้วหรือเปล่าไม่ใช่หลายรอบเป็นรอบเดียว รอบเดียวเพียวๆ แล้วยิง เอ้ยโอ้โหลากไม่โดน มันไม่สู้เลยอ่ะมันหนีหนีอย่างเดียวเลย เผ่ามิงเนี่ยตามไม่ทันด้วย ตามไม่ทันกูไอ้นี่ทันนี่ไง โอ้โหโดนด้วยควงสวิง กิ้งโดน เอาทำไม อ่าฮะปิดเคนนี่ไงเป็นไงปิดเปิดเคน อะโจะอะโจะอุ้ยเปิดเคนค้างเราวัยรุ่นเคนค้างแม่ไม่เป็นไร วิ่งไวมากว่ะ วิ่งโคตรไวอ่ะเราอ่ะนี่ไงวิ่งโคตรไวอ่ะนี่ไงเสริมความร้อนหน่อย ขอเสริมความร้อนหน่อยดิ โหตามไม่ทันเลยเผาปลาตามไม่ทันเลยแดกเนี่ย อุ้ยอยู่ไม่โดน โอ้โหโดนว่ะแต่ว่าไม่ได้สายผลไม่ได้สายผลก็ไม่เป็นไรนี่ไงเรียบร้อยตายซะ เปิดก่อนเลยแล้วกันยังไงเอ้ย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 เอ้ายังไงเอ้ยเอ้ยจะสวนเอ้ยเผาปลาว่ะมันจะสวนแล้วจังหวะมันจะสวน มันจะสวน ไปไหนเรา ไปไหนเราฮะ วันติเสริมความร้อนเอ้ยโอ้โหมัน step มันในนี่ว่ะมันกดค้างรู้จัก step ตรง step ว่ะโอ้โหไม่ธรรมดา step ใช่ป่ะเดี๋ยวไวกว่าว่ะพอดีแจ๊ะบ่อยไงเออตัดเคนแม่งเลยเอาดิ นี่ไงกูนี่ step แจ๊ะบ่อยรู้จักเปล่า มาดิวะ แล้วกูแจ๊ะบ่อยเอา skill เผาเหรอยังไงยิงไว้โอ้โหโดนเนี่ยโอ้โหเนี่ยก็เล่นสายผลนะแม่ง sniper 007เฮ้ยไม่ใช่สายลับ ไม่ใช่สายลับเออไม่ใช่สายลับสวนเหรอสวนเหรอ ยังไงสวนเหรอฮะอะไรอะไรอะฮะฮะอะไรเรานี่ไงบูซี่โอ้โหเอาอีกแล้วอันนี้ sniper ฉบับเวอร์ชัน God Human อู้เดินโดนอีกแล้ว นี่น่าจะเล่นสายผลวะผมความผิดพลาดผมเองโอ้แต่มัน skill เผาไม่เป็นไร อะไรหืม ผมบินตามแค่นั้นแหละผลไฟบินได้เว้ย รู้จักเปล่าผลไฟบินได้ ยังไงจะพุ่งมาหาไหมอ๋อพุ่งมาหาโอเค ติดเคนไงวัยรุ่นเคนค้างของเราอ่ะวัยรุ่นเคนค้างของเราอ่ะ โอ้โหแม่งแล้วเล่นสายผลนะมึงยิงไปติด combat นี่แหละไม่ต้องไปไหนติด combat ไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละอุ้ยโดนนั่นโอ้โหโดนนั่นน่ะน่าจะติดเคนผมว่าเอายังไงยังไงพี่ ยังไงพี่เจอเสริมความร้อนนี่ไงเรียบร้อย no v4 ได้ no v4 ก็ได้โอเคเอ้ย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  เอ้ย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 เชี่ยโดนพายุใครวะอ๋อ อ๋อไอ้นี่สงสัยนี่ยังไม่เลิกไอ้นี่ยังไม่เลิกแล้วก่อน ไอ้เผาปลานี่หนีไหมมันหนีแล้วยังไม่เลิกเหรอฮะ ยังไม่เลิกเหรอยังไม่เลิกเหรอยังไม่เลิกเหรอ อ่ะยังไม่เลิกเหรอโอ้ยดูมันหนีดูมันหนี นี่ไงลูกกูปั่นกูควงสวิงยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีการหลอกล่อมีการล่อเชิงมีการล่อเชิงนะเราอ่ะโอ้โหมันหนีไปไกลมากอ่ะเฮ้ยพีจะหนีอะไรขนาดนั้นวะรอบโลกเลยเหรอ จะไปเที่ยวรอบโลกเลยว่างั้นเอาเคนโอ้เคนไม่แตกเลยเอ้ยมันปกติกดค้างเคนมันต้องแตกดิทำไมเคนไม่แตกวะไอ้ skill X ไอ้เนี่ยกูยิงขัดไป ติด combat อย่างเงี้ย นี่ไงโดนโอ้โหหันผมมันไม่โดนผมคิดว่าจะโดนเมื่อกี้เอาโดนนี่ไงโอ้โหผมน่าจะเล่นไอ้สายผลว่ะถ้าเล่นสายผลนี่นะมึงเอ้ยโซยตัวโดนแต่ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ เออ โอ้เล่นสายผลนี่ไงยิงโดนอีกคือมันจะไปสวรรค์เลยว่างั้นไป heaven เลย heaven and earth เลยว่างั้นโอ้โหเฮียเฮ้ยโดน งงดิเจอโซติดตัวงงดิ ยังไงแน่มี step แบบว่าเปิดแล้วปิดเปิดแล้วปิดโอ้โหมี step เปิดแล้วปิด การล่อซื้อไงล่อซื้อเฮ้ยโดน เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ไม่ตาย อย่าลกอย่างเงี้ยห้ามโลกเรียบร้อย skill เผาว่าไม่อยู่หรอก ตายซะเฮ้ยมาถึงเปิดก่อนเลยเว้ย อ่า นี่ไงรู้จัก step เปิดเคนเปล่าเอางง เอา ไม่เปิด skill เผาตายนะงงดิครับเจอกูสวนจริงไงไม่ต้องเสริมความร้อนทั้งนั้น นี่เปิดเคนหลบดิจิตอล นี่ไง โดนนี่ไงเรียบร้อยตาย 11M โหเรานี้ไม่ได้เสริมความร้อนเลยว่ะ ตายก่อนเมื่อกี้มันร้องไอ้นี่มันร้องน้องผมสกายแคมใช่ป่ะ
โอ้โหสกายครับ
สกายแคม
โอ้มันต้องขึ้นอยู่นะถึงที่ลงมาขึ้นมาได้
เหี้ยเจอผลสายผลน้ำแข็งใครมันจะลงพื้นวะถามจริง เชียเอ้ยหมอแจ็คกูรักษาข้ามประเทศได้ปะเนี่ยถ้าได้นี่ก็ดีเอาเปลี่ยนแล้วเอาเปลี่ยนจริงนี่มันผู้หญิงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
หญิงแท้วะไม่รู้ดิแต่นี่มันทำบั๊กอะไรอ่ะไอ้เหี้ยนี่นะครับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเลโก้ชิบหายเอ้ยทำบั๊กชักว่าวใส่ผู้หญิง ดีจริงๆโอ้โห แล้วมันไม่ใช่คนไทยด้วยไง แม่งเอ้ย เชียร์วัยรุ่นเลโก้กูวัยรุ่นเลโก้ต่างชาติโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เพียงมานี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับนะชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญมากอย่าลืมกดติดตามนะครับนะการที่เราจะปั้นยูทูบเบอร์สักคนหนึ่งเนี่ยให้มันดังเนี่ยมันต้องช่วยกันกดติดตามด้วยทุกคนมันไม่ยากหรอก นะครับนะ เป็นไรทำไมไม่กดกันนะครับกดก็ฝากกดด้วยแล้วกันเนาะไหนๆทุกคนก็เข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับนะพี่ก็รัก FC ทุกคนแหละนะครับได้พูดไปก็เพื่อ entertain เนาะนะครับอยากให้ทุกคนแบบมีรอยยิ้มอยากให้ทุกคนแบบไม่เครียดบ้างเนาะเพราะแบบเดี๋ยวคลิปมันตึงเกินมันก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปแหละ นะครับแล้วมันก็ อาจจะไม่ดีนะครับแล้วมันจะดูเบื่อไปนะครับผมนะผมมาทำบั๊กดาบอะไรวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะบ๊ายบายครับผม see you again.